เรียบร้อยครับ ผ่าน ผ่าน บ่ฮู้ซ้ำเด้ครับว่าตัวน้อยตัวใหญ่ น้าๆ เบิ่งคิดว่าเป็นตามีบ่ เอ้า แจ้งๆ แบบนี้ บ่ได้เปิดฮอดไฟแล้วว่างั้น เห็นแต่เต้นควกๆ มา ผมว่ามาเช็คเบิ่งซื่อๆ เห็นคือจั่งเป็นอุ่มน้อยๆ อยู่นี่ พู้นเต้นมาตั้งแต่อยู่คลองพู้นครับ โอ้ย เบิ่งติล่ะ ไผก็คิดว่ามันสิบ่มีล่ะจั่งซี้ เบิ่งนี่ครับ นี่หมายข้างทางจั่งซี้เลย <laughs> บ่ฮู้ว่าช็อตสิเห็นบ่เนาะครับเนาะ เฮ็ดงานตอกติว โอเคครับผม มันไปแล้วบ่ เห็นแต่หูว่าหั่นนี่ โอ้ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอา เดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับ